เอาละครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ MingGamerTV นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ เราอยู่กันในเกม The Infected นั่นเองครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะฮะผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็หากเพื่อนๆชอบนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันเลยครับ หลังจาก อี พี ที่สี่นะครับ เราได้ไปเข้าเมือง เพื่อไปหาพวกสมุดโต๊ะคราฟต่างๆนะฮะ แล้วก็ได้ไปยิงซอมบี้กันเยอะแยะไปหมดเลยครับท่านผู้ชม เราจะมาดูกันนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างนะ ที่เป็นสมุดนะครับ ก็เท่าที่ผมดูมาก็จะมีสมุดได้ตัวไหนบ้างเอ่ย นี่ไงฮะ เราได้ตัวเป็น Eversense Workbench ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ เนี่ยผมขอดูก่อนนะ แต่ที่ผมตอนนี้ผมอยากได้อ่ะทำกระเป๋านะครับ เป็นเครื่องจักร เครื่องจักรทอผ้านะครับ มันจะทำเป็นกระเป๋าออกมานะครับ เป็นเหมือนทำเป็นหนังนะฮะ แต่เราต้องไปล่าจระเข้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมว่าผมจะทำเป็นที่อันนี้ก่อนนะฮะ อยู่ในเอ่ย เป็นถังใส่น้ำที่ใส่น้ำได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ อยู่ไหนนา นี่ไงฮะ ตัวนี้นะฮะ คือต้องทำมาจาก Aluminium Aluminium เป็นแบบเป็นก้อนแล้วนะครับ สามก้อนนะครับ ใช้ Aluminium เหรอ เดี๋ยวผมใช้ Aluminium เนาะ Aluminium เรามีไหมเอ่ย
No.
เรายังไม่รู้ว่า Aluminium หาตรงไหนนะครับ เป็นดินน้ำมัน เดี๋ยวผมขอทำ อุ๊ย ตอนนี้ผมหิวน้ำนะครับ ตอน เดี๋ยวผมขอทำลูกธนูก่อนนะครับ กินแตงโมแล้วก็เก็บน้ำมา กิน กินไปเลยก็ได้นะครับ แล้วผมจะทำ ขอทำลูกธนูก่อนนะครับ เอาตัวนี้ไปไว้ก่อนนะ เอาไม้ซุงออกมานะครับ วางลงทำเป็นไม้สติ๊กนะครับ ไม้เล็กนะ ก็จะเอามาทำเป็นลูกธนูนะฮะ ลูกธนู ลูกธนู แล้วก็เก็บ เก็บ เก็บให้หมดเลย เอาเอาตัวนี้มายัดใส่ตรงนี้ไว้นะครับ โอเค มา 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 เก็บไปให้หมดเลย
Okay.
ยัด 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 แล้วก็ยัด ยัด ยัด คือผมอยากได้กระเป๋าอยู่นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ช่องของเรานะ ช่องเก็บของมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ
Wow!
เดี๋ยวผมขอทำลูกธนูก่อนนะ หินเหรอ ผมไปเก็บหินก่อน มีไหมเอ่ย อุ๊ย นกตาย โอเค ตายได้ไงวะ ได้ขนมาฟรีๆเลยครับ นี่เป็นดินเหนียว อันนี้ก็ดินเหนียว ไม่เอา แถวนี้ไม่มีหินแล้วเหรอครับ นี่ไง มีข้าวโพดข้างๆด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขุดไปก่อน ทำไมผมได้ยินเสียงไอ้ สุนัขจิ้งจอกตลอดเลย คือ เราจะทำกี่ลูกกว่า คือเรามีขนเท่าไหร่นะฮะ เราก็ทำไปก่อนเลยฮะ ตอนนี้สี่สิบเจ็ดโอเค เหมือนจะเต็มแล้วด้วยครับ สี่ ห้า อย่างละห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ห้า ส่วนต่อไปเป็น เอ่อ อะไรวะ ขนนกนะ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ สี่ ห้า โอเคครับ เฮ้ย อุ้ย หายเลย มันหายหรือมันดีดเข้าครับท่านผู้ชม มันหาย โอ้โห อะไรฟะ คือถ้าเราไม่มีที่เก็บของมันหายเลยนะครับ ครับมา อุ้ย อุ้ย
Nope. Nope.
เออมันตบผม ไม่นะ ไอ้ซอมบี้เหี้ย
Nope.
เออ ผมแทงไม่โดนอีกแล้ว มาใหม่ อุ้ย กูจะตายแล้ว ไอ้ซอมบี้เหี้ย โอ้โห อุ้ยผมเหลือหกเลือดเหลือหกเลือดเหลือหก เอือ เมดคิดอยู่ไหนเอ่ย อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า ทิกสามแล้วก็เอานี้มาหนึ่ง ทิ้ง แล้วก็ อันนี้หนึ่งก็จะเป็นหอกอันหนึ่งโอเค โอ้โหเมื่อกี้คือ หมดเลย โดนเกือบตายนะฮะเมื่อกี้ท่านผู้ชม อยู่ดีก็โดนสวัสดีครับเฉยเลย นกเยอะครับแถวนี้แต่ผมอยากได้หินนะมีไหม โอ้โห รู้สึกรู้สึกว่า part นี้จะเดือดมากเลยนะครับขอหินหินหินสักห้าก้อนก็ได้ อ่าถ้าหนักผมจะทิ้ง โอ้ยหนักมาสี่ก้อนเลยนะ หนึ่งสอง มาไม่เป็นไร ไป ผมจะคราฟลูกธนูต่อนะครับแล้วก็เราต้องทำที่พื้นที่ให้ว่างด้วยนะครับไม่งั้น ธนูจะไม่พอนะคือถ้าเราคราฟมาแล้ว ถึงกระเป๋าเราจะไม่ว่างมันหายเลยนะครับผมก็ไม่รู้มันไปอยู่ไหนนะคือตั้งแต่ผมทำมา ผมก็ไม่เจอเลย อ่าเอาเป็นห้า ห้าพอครับแล้วก็ ทำพื้นที่ให้มันว่างไว้นะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า แล้วก็ไม้ห้า แล้วก็ขนนกอีกห้า โอเค ต่อไปอะไร ต่อไปเป็นเชือกห้านะครับ โอเค ได้ลูกธนูมาห้านะครับ เรามี เรายังเหลือๆอยู่นะครับ ใช้ไม้สติ๊ก ไม้สติ๊กยังมีอีกสี่ โอเค เชือกอีกหนึ่งครับ โอเค ตอนนี้เรามีเก้าลูกนะครับ เก้าลูกนะ เอาใส่ไว้เลย หมดประโยชน์แล้วพวกมึง มา ผมอยากได้ก้อน Aluminium นะ ก้อน Aluminium มัน ผมไม่รู้ว่าก้อน Aluminium อยู่ที่ไหนนะ ผมก็อยากไปล่าจระเข้อยู่นะ แต่เราอยากได้ก้อน Aluminium ก่อนครับ เพื่อจะเอามาทำเป็นถังน้ำจะได้สองร้อยเดี๋ยวผม วันนี้เดี๋ยวผมจะ อุ๊ย ประตูพังนี่หว่า ตอนนี้ โอเค เราต้องทำค้อนแล้วค่ะ เมื่อกี้ซอมบี้ตบตรงนี้ไป ค้อนที่เป็นค้อนแบบซ่อม ตัวนี้เป็นค้อนอะไร เป็นตัวนี้เป็นค้อนรีแพร์นะครับ หินก็ไม่พออีก โอ้โห มาดิครับ พี่มีลูกธนูแล้วมึงอย่ามาหย่อง ไอ้หำ ไอ้เบนเดดว่ะ ใจละกัน เออ เออ ตีไปครับ ตีไปเรื่อย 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 วันนี้เราต้องไปหาแร่ Aluminium ให้ได้ครับ ผมอยากได้ก้อนหินไปใส่ถังไว้ว่ะ เวลาเราต้องการอะไรเราไม่มีหินเลยนะครับ ตกใจ แตงกวาเกิดตรงนี้ อ่ะ เก็บมึงด้วยแล้วกัน อ่ะ มา เก็บทุกอย่าง กูจะเอามึงใส่นี่ แล้วก็หินตอนนี้เรามีหินอยู่นะครับ ก็เชือก มันใช้ค้อนที่เป็นค้อนรีแพร์มันใช้เท่าไหร่ สติ๊กหนึ่งหินเล็กแล้วก็เชือกนะฮะ หนึ่งหมดเลย มา อ่า คือตอนนี้อาวุธเรามันเต็มใช่ไหม อาวุธเรามันเต็มเราเอาอะไรออกก่อนดีวะ อ้าว ออกไปไหนแล้ว เอาทิ้งออกไปแล้ว น่าจะลงข้างล่างไปแล้วไม่เป็นไร อย่างละหนึ่งก่อนครับ หนึ่ง แล้วก็หินหนึ่ง ไม่ใช่ขวานนะ อ่า เชือกหนึ่ง นี่ไง จะเป็นค้อนรีแพร์กดสาม แล้วก็เราต้องมี มัน repair ยังไงเอ่ย repair โดยใช้ plank หนึ่งนะฮะ โอเค ตอนนี้พื้นที่เรามันเต็มไปหน่อย พื้นที่เรามันเต็มไปหน่อย เราต้องขยับขยายนิดนึง ที่จะใส่ไม้ plank ไม้ plank มันยาวนะครับ ไม้ plank มันยาว โอเค นี่ไงเราก็ซ่อม โอเค คือถ้ามีไม้ plank ในตัวมันก็จะซ่อมได้เลยนะครับ อันนี้ก็ plank มา กูจะซ่อมมึงทุกที่เลยแล้วกัน ข้างหลัง โอเค เต็มร้อย โอเค เต็มร้อย โอเค เต็มร้อย โอ้ตรงนี้ก็จะพังแล้วนี่หว่า plank สี่ ฮะ กำแพง โอ้โห โอ้ คือมันถ้าจะพังมันก็ใช้เยอะนี่หว่า อ๋อ เก้าสิบห้า โอเค หมดแล้ว ต่อไป ประตู ผมว่าบ้านเรามันยังไม่หนาพอครับท่านผู้ชม ใช่อะไร แพลงแปดเลยนะ แพลงแปด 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 อ่ะ แพลงแปดนะ มา ห้า อีกสาม หนึ่ง สอง สาม โอเค มา เออ ไอ้ซอมบี้ อื้อหือ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปหาแร่ Aluminium ก่อนนะครับ คือของเราขวานเราจะพังแล้วใช่ไหม อาวุธเราจะพังแล้วกดสอง โอเค อ่า ทิ้งเลยได้ไหมนี่ แดดออกแล้ว
ว้าว
อ่า ผมอยากทิ้งมันก่อนนะ มา ทิ้งมึงเลยแล้วกัน อ่ะ ส่วนขวานยังไม่ได้ใช้นะครับ เราดูว่าเรามันใช้อะไรครับบ้าง ไอ้ตัวนี้ลืมอีกแล้ว สติ๊กหนึ่ง มีดคมแล้วก็แพลนไฟเบอร์สอง มีดคมวะ โอเค ก็ แพลนไฟเบอร์ หนึ่ง สอง มีดคมหนึ่ง แล้วก็สติ๊กอีกหนึ่ง มา ได้แหละ ไปครับท่านผู้ชม วันนี้ เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย ตอนนี้ผมขอดูอาหาร ตอนนี้หิวข้าวหิวน้ำนะครับ หิวข้าวหิวน้ำ หิวน้ำ มา กิน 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 กินให้หมดเลย อาหารไม่เพิ่มเลยดีกว่า ขอผมใส่ โอเค เอ็ม ไอ อี เลยแล้วกันนะครับ เดินทางกันเลย เดินทางขอดูแมปนะครับ วันนี้เราจะไปลองจะเข้าตรงกลางของ โอเค ตรงไปเลย เราจะจะไปดูนะครับว่าแร่ตรงนี้เป็นแร่อะไรนะฮะ แล้วก็พร้อมกับธนูด้วยนะ วันนี้มีธนูไปด้วย ห้าม ห้ามตายด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าผมไปถึงตรงนั้นมันจะมีแร่อะไรนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เรามาถึงกันแล้ว ขอดูหน่อยละกัน อุ้ยไม้ตรงนี้ยังอยู่ไม่หายเหรอ ขอทุบหน่อยละกันว่าตรงนี้เป็นแร่อะไรนะครับ หินเล็กแล้วก็มีอะไรมาด้วยนี่ หินเล็กหมดหมดเลยเหรอ ฮะ อ๋อ เป็น copper ตรงนี้เป็นแร่ copper นะครับ แร่ ตรงนี้ copper แล้วถ้าตรงไปอีกล่ะ ตรงไปอีกเป็นอะไร หมาวะท่านผู้ชม โอเค ขอลูกธนู ลูกเดียวเหรอ โอ้โห หมากิน หมากินธนูธนูผม กด เอ็ม แล้วก็ตรงไปเลยครับ เราไปดูเหมืองแร่นะ ไปดูเหมืองต่อไปครับว่าจะเป็นแร่อะไรนะครับ ผมจะพาสำรวจแล้วกัน จะได้รู้ว่าตรงไหนเป็น เป็นมีแร่อะไรบ้างนะครับ จะได้เอาไปใช้ในเวลาเราอยากได้แร่ตรงไหนเราก็จะได้จำได้นะครับ ตรงไปเรื่อย ข้ามเขาเลยเว้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม ถึงเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้ติดทะเลเลยนะ ขอขุดก่อนแล้วกันว่าเป็นแร่อะไรนะครับ ตรงนี้คือล่างตรงกลางนะฮะ นกไม่เอาไม่ยิง นี่ไงฮะ Aluminium เหรอ ใช่เหรอ เออ ไหนเอ่ย ใช่นะ น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้เป็น Aluminium นะครับท่านผู้ชม นี่ไง ตรงนี้ก็เป็นแร่อื่นละ โอเค Aluminium อยู่ข้างล่างเลยนะ ถ้าเราเป็น เราใช้ Aluminium โอเคครับ โอเคครับ ถ้าอยากได้ตัวนี้ต้องใช้กี่อันนะ ไอเทม หรือมัน craft ได้เลยเหรอ craft ได้เลยไหม ไม่น่าจะได้นะ โอเค มา วันนี้เรามาขุด Aluminium กันครับ ตรงนี้นะ
Okay.
ตรงนี้นะครับ เป็นแร่ Aluminium ด้านล่างขวา ล่างกลางสิ ดูทะเลนะฮะ ผมยังไม่เห็นทะเล ยังไม่ได้ออกทะเลเลยนะครับ เกมนี้นะ ได้มาแบบ Aluminium ก้อนเดียวแบบ อ๋อ ได้หินเล็กด้วยนะ Aluminium โอเค เราต้องการเท่าไหร่อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันหลอมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะขุดนี่หมดนี่เลยแล้วกัน น่าจะใช้สอง อุ้ยถ้าห้าเหมือนเหล็กนี่ยับเลยนะ ไม่รู้ว่าจะใช้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วด้วย เป็นวันที่แปดแล้วนะครับ ถ้าเป็นวันที่สิบนี่ก็จะเป็นคืนแดงเดือดนะ คืนแดงเดือดสำหรับซอมบี้มันจะมา มันจะมาบ้านเรานั่นเอง เราต้องเตรียมลูกธนูไว้ให้เยอะๆเลยนะครับ ตอนนี้คือ ไหนอะ ไอ้กวาง กูไม่เอามึงหรอก กูหาแร่อยู่ หมดแล้วเหรอ นี่ไง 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 ขุด ขุด Aluminium จ๋า Aluminium จ๋า โอเค ตอนนี้ได้กี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าอัน ไม่รู้ว่าห้าอันต่อก้อนหนึ่งเหรอ เราต้องใช้ Aluminium ตั้งสามเลยนะ โอเค ตรงนี้เป็นแร่ Aluminium ครับ เรายังพอมีเวลาว่างไหมเอ่ย ผมอยากไปดูตรงนั้น ตอนนี้คือยังพอได้อยู่นะผู้ชม ไปดูว่าตรงไปข้ามเขาข้ามอะไรไปเลยนะครับ ว่าตรงนั้นเป็นไกลบ้านไหมก็พูดถึงก็ไกลอยู่นะ แต่ว่าผมก็อยากดูนะครับว่าแร่แต่ละจุดเป็นอะไรบ้าง ตรงนั้น Aluminium แล้วก็ copper หมูหมู หมูมันทำเราไหมอ่ะ ถ้าถ้าเราโอเค หมูไม่ทำเรานะครับ ถ้าเราไม่ยิงมันนะ น่าจะใช่ครับ คือเราต้องข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับ เพื่อจะไป ผมเสียวสัตว์ป่านะครับท่านผู้ชม เพื่อจะไปดูแร่อีกฝั่งนะฮะว่าเป็น เป็นแร่อะไรนะครับ part นี้ก็จะดูแร่ไปก่อนนะท่านผู้ชม เผื่อเรารู้แล้วผมก็จะไปฟาร์มนอกรอบเพื่อที่จะมาทำเป็นกระติกเลยนะครับ เอามาคราฟเอามาเผานะครับ ให้เรารู้ก่อนนะครับ ว่าตรงไหนเป็นแร่อะไรบ้างนะครับ ถึงยังเอ่ย โอ้อีกไกลครับท่านผู้ชม ตอนนี้จะเป็นหน้าหมดนะ ตัดไปตอนผมถึงเลยก็ได้นะครับ ชแวบ
Five minutes later.
จ้าเอ๋ถึงแล้วครับท่านผู้ชม มาดูเราว่า มาดูซิว่าตรงนี้จะเป็นแร่อะไร ขุด ขุด เป็นขวาล่างของแมปนะครับ เป็นอะไรเอ่ย อ่ะ ตัวนี้เป็นโคโบนะฮะ โอ้โห โคโบเหรอ โคโบเหรอ ไม่เอา ไปแล้ว ตัวนี้เป็นโคโบนะฮะ โอเค จ๊ะเอ๋ เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชม
Oh my god!
แล้วผมขอเนื้อหมูหน่อยละกัน เอ้ย ครั้งเดียวตายเลยเหรอ ได้ลูกธนูไหมไม่ได้ลูกธนูด้วยไม่เป็นไรครับ หนัง นี่ไงลูกธนู โอเค หนังไม่เอาไม่เป็นไร หิน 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 หินที่ไปก่อนนะ เพราะว่าผมจะเอามาครับเป็นลูกธนูครับ คือวันนี้วันที่แปดแล้วนะ ถ้าวันที่เก้าวันที่สิบ คือแดงเดือดนะฮะ มันอันตรายครับ ผมอยากรู้ว่ามันเผาเลยใช่ไหม น่ะ ใส่ไม่ได้ด้วยครับผู้ชม เออ Aluminium มันทำไงวะ มันต้องใช้อะไรอ่ะ ต้องใช้อะไรเผาอ่ะ Aluminium มันเผาไงวะ เอ้า โอเคครับ ลากใส่นี้ได้เลยนะผู้ชม แล้วก็ใส่ฟืนนะครับ แล้วก็จุดเลย น่าจะเช่นเคยครับ ไม่รู้ว่า Aluminium ถ้าเผาอย่างนี้แล้วก็มันจะออกมาเป็นก้อนเหล็กเลยไหมนะ หรือว่าจะเป็นแค่ หรือว่าจะเป็นแค่อันนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็นก้อนเล็ก หรือว่าจะเป็นแค่ก้อนใหญ่เลยนะครับ ก็รอดูนะครับผู้ชม มา เอาลืมจุดไฟ จุด มา เอ่อ จนกว่ามันจะเต็มนะ แตงโม ผมหยิบแตงโมมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ ฮัลโหล โอ้โห อ่ะ วาง เก็บมึงเลยแล้วกัน แตงโมมันอยู่นี่นะฮะ เก็บโดนแตงโมเฉยอะไรมา มา มัน เดี๋ยวผมว่าต่อไปเราต้องทำเป็นซุ้มแล้วค่ะ เป็นที่ปลูก ปลูกพืชนะฮะ ในร่มนะฮะ เวลาหน้าหนาวนะครับ ถ้าหน้าหนาวมา เอ้ย ต่อไปมันจะหน้าหนาวแล้วดิท่านผู้ชม จะเดือนใหม่แล้วหน้าหนาว เราต้องสร้างเป็นที่ปลูกพืชในร่มนะฮะ นี่ไงฮะ โอ้ ใช้แพลงแปดสิบ บานเลยแหละครับท่านผู้ชม ผมคิดออกแล้วฮะ คือเราต้องสร้างไว้นี่ว่า ขอเป็นบ้านเราจะออกข้างๆอยู่ ประตูมันอยู่ฝั่งนี้นะ มันจะอยู่อย่างนี้ โอเค นี่คือที่ทำสวนของเรานะครับ เรามีอะไรเราก็มายัดๆไปก่อนนะครับ เผื่อ โอเค ต่อไปจะเป็นหน้าหนาวนะครับ ผมไปดูว่าแร่ได้อะไร โอเค แร่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ฮ่า Aluminium เลย Aluminium มันใช้สามก้อนนะครับ เดี๋ยวผมรอก้อนนี้ก้อนหนึ่ง เราจะทำถังน้ำได้แล้วครับ คือภารกิจวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ถังน้ำมันใช้ Aluminium สามนะครับ ในการคราฟที่ไหนเอ่ย น่าจะ เออ ผมลืมดูว่ะ อ้าฮะ ได้แล้วครับผู้ชม ตอนนี้เราได้ถังน้ำแล้วนะครับ นี่ไง เราก็จะสามารถใส่น้ำได้แบบ เดี๋ยวผมขอกินก่อนนะครับ วันนี้ภารกิจถือว่าลุล่วงนะครับ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้เรามีน้ำสองร้อยนะครับ กับไอ้ถังเก่าอีกหกสิบนะครับท่านผู้ชม มา ใส่ไปเลย แล้วก็นี่อีกสองร้อยโอเค สุดยอดครับ เดี๋ยวสำหรับ อี พี หน้านะผมจะมาทำตรงนี้ให้เสร็จนะฮะ เผื่อมันหน้าหนาวมาเราจะมีที่ปลูกผักสำหรับหน้าหนาวนะครับ จะได้ไม่หนาวกันนะ โอเค ใส่สองร้อยเต็มเลย ผู้ชมดูสิครับ สุดยอดไปเลยครับ แล้วก็เราต้องมาเก็บฟืนเก็บไม้อะไรไว้ด้วยนะ แล้วก็ผมจะทำขนนกเผื่อไว้ด้วยครับ ทำลูกธนูเผื่อ เผื่อไว้เวลาหน้าหนาวนะครับ เราจะได้ไม่ได้ออกไปไหนเยอะครับ เพราะว่ามันหนาวนะผู้ชม ตอนนี้เติมน้ำไปแล้วสองร้อย ย่างเนื้อแล้วก็รอไว้กินนะครับ เรา โอเค ถือว่าภารกิจวันนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนผมว่าผมจะสร้างบ้าน สร้างบ้านต่อนะครับท่านผู้ชม เอา อี พี หน้าเรามาสร้างตัวนั้นให้เสร็จแล้วก็สร้างบ้านให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับ มันดูเหมือนมันอู้อุดอู้ไปนะครับ ผมว่ามันพื้นที่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือไม้เรามันหันไป บ้านเรามันหันไปฝั่งนู้นนะ โอเค วาง แล้วก็วาง วางไปเลยครับ เราไม่ต้องกลัวนะ คือเดี๋ยวผม ผมจะมาสร้างให้มันยิ่งใหญ่เอง อาจจะสร้างนอกรอบหรืออาจจะมาทำคลิปให้ผู้ชมดูได้ด้วยนะครับ อาจจะหาไม้ไว้นอกรอบนะครับ แล้วก็มาทำให้ผู้ชมท่านผู้ชมดูด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ขอเป็น อันนี้ยื่นออกมา สักนิดนึงนะฮะ อืม ไม่ยื่น ไม่ยื่นดีกว่า เดี๋ยวเราทำเป็นกำแพงขึ้นมาเลยครับ กำแพงนะ เป็นประตูเอาไว้ตรงไหนเอ่ย มันยังวางไม่ได้นะฮะ ประตู คือถ้าเรายังไม่เสร็จมันวางไม่ได้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม คือวางแพลนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ากำแพง กำแพงวางได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวผมขอดูกำแพงหน่อยนะ กำแพงก็วางไม่ได้เหรอ คือต้องวางพื้นให้เสร็จก่อนนะครับ โอเค ไม่เป็นไร วางพื้นเสร็จค่อยจะวางกำแพงได้นะฮะ โอเคครับ ก็โอเคครับ สำหรับ The Infected นะครับ part ที่ ห้า part นี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ได้ไปหาแร่ Aluminium แล้วก็ได้เติมน้ำแบบ สองร้อย เต็มๆเลยนะฮะ สองร้อย แบบ สองร้อย ถ้วนเลยนะครับ นี่ไงฮะ ตอนนี้เรามีใส่ไป หกสิบ ตัวนี้ใส่ได้ สองร้อย เรากินแบบ กินแบบอิ่มเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าภารกิจวันนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็สำหรับ part part หน้านะครับ ผมก็จะมาสร้างบ้านให้เสร็จ เติมแต่งบ้านให้ใหญ่ขึ้นเพื่อรับหน้าหนาวนะครับ ต่อไปมันจะเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปลูกพืชเวลาหน้าหนาวนะครับ เราจะได้เวลาหน้าหนาวพืชในเกมนี้มันปลูกนอกนอกบ้านไม่ได้ครับ นอกรั้วไม่ได้ มันไม่มีความอบอุ่นนะครับ มันหนาวเกินไปพืชมันก็จะตายนะครับ โอเคครับ สำหรับใครชอบนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง MingGamerTV ไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ